อัลโหลเจ็ดสวัสดีสวัสดีจัดท่านผู้ชมครับคือคลิปนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด minecraft นะครับคือแบบว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้แจกหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับคือแบบว่า ผมเคยโหลดminecraft ของแท้มาแล้วนะครับก็มันจะดาวน์โหลดฟรีใครอยากได้กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ให้ถึง20,000ไลค์อ่ะขอแค่20,000ไลค์หรือ 1,000 ไลค์ก็ได้ถ้าเกิด กระแสตอบรับมันดีผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดแบบเต็มๆเลยนะครับ คืออันนี้ผมมีอยู่แล้วนะก็อย่าว่ากันนะครับผม ก็ใครที่เคยเล่นแล้วก็เวอร์ชันนี้เวอร์ชันอะไรไม่รู้นะครับผมก็ดูไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเป็นเวอร์ชันของอะไรนะครับผม ดูตรงไหนวะลืมไปแล้ววะ มันมีบอกอยู่ตรงไหนวะช่างมันเถอะเดี๋ยวผมขอดูในตัวเกมเลยแล้วกัน ว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับผมก็ ดูไปก่อนนะ เป็นเวอร์ชันของ 1.14.30 นะครับผมก็โอเคก็เป็นตามนี้นะ สร้างเซิร์ฟวิธีการสร้างเซิร์ฟอะไรก็ประมาณนี้นะครับผม ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เปราะมั่วไปกดเริ่มเกม คือไม่รู้ถูกหรือเปล่าผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่รู้หมด ผมเล่นไม่เป็นเลยไหมครับไม่คงไหมครับเนี่ย มันกดยังไงวะ เข้าแล้วเหรอ ช่างมันเถอะ ไม่รู้เข้าหรือยังนะครับก็ อันนี้คือเอามาเล่นบนคอมนะ นี่ตัวเดินก็เดี๋ยวผมขอตั้งปุ่ม ตัวเดิมก่อนนะครับตัวเดินตัวเดิมหาเนี่ย นี่ ปั๊บกดตั้งไว้ใครเล่นบนคอมก็กดตามนี้นะผม ปั๊บ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ อันนี้ผมก็ไม่ต้องบอกนะ ไปไหนลองด้วยไปไหนได้นะครับโอ้โหแต่มันเร็วมาก โอเคสวยใช้ได้ ก็ประมาณนี้ครับใครอยากเล่นก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง10,000 ไลค์หรือ 1,000 ไลค์นะครับผม ขอจบ คลิป เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย